รัฐหลวงครับอนประทีปเรือนทองนะครับบางทีครับท่านนายกครับเพื่อสะดวกคงคายนะครับแล้วก็คุณเจ้าอนประจักษ์ตันติรัศมีนะครับวันนี้ก็มาด้วยนะครับ แล้วก็ เอราวัณครับนายก ก่อตั้งครับพงพันธ์ทองมีนะครับแล้วก็นายกปีปัจจุบันครับสำหรับจันเพ็ญนะครับแล้วก็ในส่วนของสโมสรเรื่องพ่อแรงก็ผู้ อดีตผู้ว่าการภาคขวัญใจ เหล่าวีรภาพนะครับวันนี้ก็ ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมนะครับครับ เอาขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านผู้ว่าการภาคด้วยนะครับนะครับผมต้องหาข้าวของอัธยาศัยครับสวัสดีครับท่านนายก แล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะครับที่ผมไม่ขาดไม่ได้นะครับ ท่าน เป็น ผู้ร่วมก่อตั้งสโมสรโรตารี่เอราวัณ เมื่อ สิบสาม ปี วันที่ ยี่สิบ มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาครับย้อนหลังคือ สิบสาม ปี สโมสรโรตารี่เอราวัณครบรอบเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาด้วยนะครับ วันนี้นอกจากท่านจะเป็นสมาชิกร่วมก่อตั้งแล้วท่านยังเป็นสปอนเซอร์หลักของสโมสรด้วยไม่เคยขาดตกไม่เคยบกพร่องสนับสนุนด้วยดีตลอดมานะครับวันนี้ ท่านก็มา กับ สามีของท่านนะครับด้วยนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านชาญศักดิ์สมประโยชน์นะครับผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ พร้อมท่านกาญจนาสมประโยชน์ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านขึ้นสู่เวทีด้วยครับนะครับ
ก็กราบเรียนให้ทราบว่า
เป็นแขกผู้มีเกียรติสำหรับสโมสรโรตารี่เอราวัณของเรานะครับ
ท่านกาญจนา
ครับ
เป็น ผู้
ปีที่แล้ว
สมาชิกก่อตั้งเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วนะคะและท่านก็ไม่เคยลืมสโมสรเอราวัณนะคะก็สนับสนุนเอราวัณด้วยดีตลอดมานะคะ
อืม ครับ ครับ
ทุกๆปีที่ สถาปนา นายกสโมสรท่านก็ไม่ลืมที่จะแวะเข้ามาช่วยเหลือ สนับสนุนในด้านกำลังทรัพย์บางส่วนนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านณโอกาสนี้นะคะค่ะเรียนเชิญ
ครับ เรียนท่านผู้ว่าการภาคท่านประจักษ์ชัยวิสุทธากุล ท่านผู้ช่วยผู้การภาคดร.อำพันธ์กล้าหาญ ท่านสมาชิกวุฒิสภาจตุรงค์เสริมสุข ท่านนายกสโมสรโรตารี่เอราวัณ ท่านสำราญจันเต็ม และท่านนายกก่อตั้งแอน พงพันธ์ทองมี ท่านกิติ ดวงสรรชัย สมาชิกโรตาเรียน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผม นายพงศักดิ์สมประโยชน์ ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มา ร่วมงาน ประเพณีรดน้ำดำหัวสงกรานต์สังสรรค์ มิตรภาพ ของ โรตาเรียนแล้วก็โรตารี่ในวันนี้ซึ่งสโมสรโรตารี่เอราวัณ โดยท่านนายกสังวาลจันเต็มเป็นเจ้าภาพ ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้จริงๆแล้วจริงๆแล้วก็ มาในฐานะผู้ติดตามนะครับเพราะว่าศรีภรรยาดรกัญญาณาสมประโยชน์นี้เมื่อสิบปีที่แล้วก็เป็นสมาชิกของ สโมสรโรตารี่เอราวัณอยู่ก็ก็มาในฐานะผู้ติดตามด้วย ก็ในโอกาสนี้ผมก็ขอชื่นชมครับที่มีกิจกรรมอีเวนท์ ที่ ส่งเสริมความสามัคคีแล้วก็ รักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ของไทยเราให้ อยู่ยั่งยืนยงเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ เยาวชน รุ่นหลาน ต่อไปก็ขอให้ สโมสรโรตารี่เอราวัณและ ทุกสโมสร โรตารี่ ดำเนินกิจกรรมให้สำเร็จ วัตถุประสงค์เป็นที่พึ่งพาของ ประชาชน เป็นช่วยกันพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป สมความปรารถนาตามวัตถุประสงค์ทุกประการและในโอกาสนี้ผมก็ เนื่องในโอกาสที่ ปีใหม่ไทยสงกรานต์เวียนบรรจบครบรอบมาอีกวาระหนึ่งผมก็กราบขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ได้โปรดดลบันดาลให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และครอบครัว เจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ขึ้นปีใหม่สงกรานต์ก็ขออวยพรเป็นกลอนสี ต่อแต่นี้ขอให้มีสุขทุกสถาน พ้นพิบัติกุศลนำพาสำราญ ทุกวันวานอยู่ร่มเย็นเป็นความจริง ขึ้นปีใหม่ขอให้พบประสบแต่โชค ไร้ทุกโศกสุขสมใจในทุกสิ่ง อยู่วิมานบ้านดีมีเกียรติยิ่ง ลูกชายหญิงบริวารสำราญใจ ขึ้นปีใหม่ขอให้ร่ำรวยเงินทองกองเป็นล้านล้าน มีการงานดังอาทิตย์ผลิตแสง สุขภาพสดใสให้แข็งแรง แม้อยู่แห่งหนใดสุขใจเทิน
สาธุสาธุนะครับและขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้ทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับขอเชิญท่านนายกก่อนตั้งนะครับอย่าเพิ่งไปนะฮะท่านอยู่ทั้งสองท่านตรงนี้กันวันนี้เป็นวันของสโมสรโรตารี่เอราวัณนะครับก็กราบเรียนเชิญท่านอ่าเดี๋ยวก่อนก่อนลงไปได้รับพระกมาก่อนนะครับ วันนี้ได้รับพรกันทั่วหน้าสมกับวันปีใหม่ไทยจริงๆเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งเป็นประเพณีที่เราสโมสรโรแทเรียนเป็นเราก็ทำกันเป็นประจำทุกๆปีแต่ถูกแล้วอย่างที่ท่านผู้ว่าการภาคได้เอ่ยบอกช่วงต้นๆไปแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับเพื่อไม่เดี๋ยวเราก็อยากจะพูดอยากจะเห็นท่านนายกก่อตั้งครับก่อตั้งมาถึงสิบสามปีนะครับมีอะไรดีเนาะทำไมสโมสรจึงสมาชิกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีแล้วก็อยู่กันแบบโอ้โห มั่งคั่งมั่นคงนะครับก็อยากจะให้นายกก่อตั้งเราได้พูดถึงความในใจสักหน่อยนึงวันนี้ด้วยแล้วก็สโมสรเราด้วยครับขอเชิญครับนายกตบมือครับนายกพงษ์พันธ์ทองมีครับ
กราบขอบคุณท่านสายัน อดีตนายกสโมสรโรตารี่เอราวัณเป็นอย่างสูงนะคะที่ ท่านให้เกียรติ อยู่ดูแลสโมสรเอราวัณนะคะก็ เรียนท่านผู้ว่าการภาคจักรชัยวิสุทธากุล ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการภาคดร.อัมพันธ์กล้าหาญ ท่านดร.ชัชวาลไตรวณิช ท่าน ชาญศักดิ์สมประโยชน์ ศาลผู้พิพากษา ศาลอุทธรณ์ ท่านกาญจนา สมประโยชน์ ผู้พิพากษาสมทบ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการ ดิฉัน นายกก่อตั้ง พงษ์พันธ์ทองมี มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นเจ้าภาพจัดงาน ในวันนี้นะคะ ประเพณีสงกรานต์มีมิตรภาพสังสรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ เป็นเกียรติกับสโมสรโรตารี่เอราวัณและสมาชิกเอราวัณทุกท่าน และ เอ่อปีนี้เป็นวันครบรอบ สิบสาม ปีในการก่อตั้งสโมสรที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สโมสรเอราวัณมีอายุครบ สิบสาม ปีนะคะ ก็ เอ่ออยากให้ทุกท่านร่วมแสดงความยินดีกับสโมสรเอราวัณ นะคะ แล้วก็ในโอกาสที่วันนี้ที่ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างสรรค์และบำเพ็ญตนเพื่อสังคม ตลอดจนรักษาสโมสรให้ยืนหยัดมาถึงทุกวันนี้ หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง สโมสรโรตารี่เอราวัณขอน้อมรับและขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงาน และต้องขอขอบคุณสโมสรเจ้าภาพร่วมทั้งสี่สโมสรนะคะ ที่ เอ่อ เป็นเจ้าภาพร่วมกับทางสโมสร เอราวัณนะคะ ตลอดจน รวมทั้งสิบสโมสรที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นเกียรติแก่สโมสรเอราวัณเป็นอย่างยิ่งนะคะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณ ท่านกิติยงสงวนชัยอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านที่ท่านให้เกียรติสโมสรเอราวัณเพราะท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ใน สโมสรของเรานะคะ คือเป็นเสาหลักให้ ชาวโรตาเรียนสมุทรปราการของเรานะคะ อีกท่านหนึ่งที่ ที่ยังไม่ได้เอ่ยเนี่ยคือท่านขวัญชัย เลาหวิริยภาพนะคะ คือท่าน ขวัญชัยเป็นผู้ ดูแลสโมสรเอราวัณตั้งแต่เริ่มก่อตั้งนะคะ ก็ดิฉันก็ ขอรบกวน สมาชิกทุกท่านช่วยปรบมือให้เกียรติท่านขวัญชัยค่ะ ที่ทำให้เราเป็นเอราวัณทุกวันนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะท่านค่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ขอให้สนุกสนานกันให้เต็มที่ และอย่าลืมอยู่รำวงด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกก่อตั้งนะครับพรหมพันธ์ทองมีนะครับเมื่อกี้ พิธีกรก็ขาดตกบกพร่องนะครับตื่นเต้นแขกรวมกันเยอะก็ไม่ได้เชิญ เรามีท่านแอนของท่านผู้ว่าการภาคนะครับ ขึ้นบนเวที ก็อยากจะให้เรียนเชิญขึ้นรับผ้าขาวม้านะครับ รวมถึง ท่านกิติยงสงวนชัยด้วยนะครับขึ้นมาเป็นเกียรติเรียนเชิญกราบเรียนเชิญท่านขึ้นมารับผ้าขาวม้ารวมถึง แอนท่านทัชวานแล้วก็ แอนด้วยครับทั้งสองท่านนะฮะ ครับอดีตผู้ว่าการภาคครับเชิญขึ้นบนเวทีครับท่านของแอนเลยนะฮะ ครับ ก็จะมอบ พระขาวม้าโดยท่านนายกสำราญจันเต็มนะครับมอบพระขาวม้าให้กับแอนนะฮะนะฮะเชิญครับ อะไรจริงมานะครับและระหว่างนี้นะครับขอ ประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนของ ครับท่านขวัญชัยด้วยครับท่านขวัญชัยด้วยฮะเรียนเชิญท่านขวัญชัยด้วยครับ นะครับ ครับในช่วงนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับ ทุกสิบสโมสรนะครับส่งตัวแทนนะครับเข้าสู่โต๊ะด้านหน้าเวทีเราจะเข้าสู่พิธีการรดน้ำดำหัวขอพรนะครับซึ่งเป็นประเพณีที่เราปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานนะครับเอานายกมาด้วยครับเตรียมผ้าก็มาด้วยครับมาขึ้นมาครบนะฮะ ครับ ครับผม
ไม่เป็นไรหรอกเขาทำงานบ้านไม่ดีไง แค่นั้นแหละ
นะครับขอบคุณครับที่ประเพณีจัด งานนะฮะอย่างเรียบง่ายอบอุ่นแล้วมีความสุขนะครับ นะครับก็รายชื่อดังต่อไปนี้นะครับที่จะ รดน้ำดำหัวใช่ไหมครับ ก็ เรียนเชิญนะครับได้ยินคุณ กายพัฒนพันธ์นะครับ ครับมีใครบ้างครับท่านนายกก่อตั้งครับ
ค่ะสมาชิก ผู้อาวุโสที่จะมานั่งให้ท่าน
ครับ
แขกผู้มีเกียรตินะคะได้ขอพรรดน้ำดำหัวนะคะสโมสรโรตารี่สำโรงค่ะมีท่าน
เริ่มที่สำโรงนะครับ
ท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์ศิลวรวิทย์ค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือนะครับท่าน
เดี๋ยวเรียนค่ะท่านอดีตนายกกิติ
อภิสิทธิ์ศิริวรวิทย์ครับ
ท่านอดีตนายกกิติยงสงวนชัยนะคะ
นะครับจับภาพได้ครบยังครับตากล้องนะฮะ
ขอเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ สโมสรสมุทรปราการนะคะท่านอดีตนายกไพศิษฐ์วาจาวุฒินะคะ
ครับ ก็
พระสมุทรเจดีย์
เอาอย่างยังหนึ่งภาพยังไม่ได้ครับเอาก่อน
ท่านอดีตนายกพรศักดิ์ศิลาวุฒินะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านที่เก้าอี้นี้นะคะ
นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับก็สำโรงนะครับก็เรียนเชิญท่าน ดรกิติยงสงวนชัยนะครับก็ไปโต๊ะเริ่มจากไหนครับจากซ้ายมาขวาหรือขวามาหรือว่าแล้วแต่
สโมสรโรตารี่ลาดหลวงนะคะอดีตนายกประทีปเรือนทองนะคะ
นะครับก็ดูครับเชิญ
สโมสร โรตารี่บางพลีนะคะ
เรียนเรียนเรียนเชิญท่านนั่งก่อนนะครับ
นายกรับเลือกสงบคงคายค่ะ สโมสรปู่เจ้าสมิงพราย อดีตนายกประจักษ์อันติรัศมีค่ะ สโมสรโรตารี่เอราวัณนายกสำราญจันเต็มค่ะ
ครับอาวุโสสุดในสโมสรใช่ไหมครับท่านสำราญจันเต็ม
ค่ะ
นะครับ ก็เชิญ
สโมสรโรตารี่พระประแดงอดีตผู้ว่าการภาคขวัญชัยเลาหะวิรภาพนะคะ
ครับ
สโมสรเทพารักษ์ หม่อมหลวง ศักดิ์อะไรนะ
ศักดิ์สิริ
ศักดิ์สิริ
กฤษดากรนะใช่ไหม
ท่านหม่อมขออภัยนะคะที่อ่านผิดนะคะ
หม่อมหลวงศักดิ์สิริกฤษดากรนะครับ
ค่ะท่านหม่อมหลวงศักดิ์สิริกฤษดากรนะคะแล้วท่าน เอ่อท่านชันศักดิ์ กับท่านกาญจนาสมประโยชน์นะคะทั้งสองท่านค่ะ
ช่างส สม แล้วก็อีกหนึ่งซอง
พอค่ะ